รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามุ่งหวังที่จะให้ประชาชนเนี่ยมีบ้านเป็นของตัวเอง
ครับ
ถึงจะเป็นหนี้แต่เป็นหนี้ที่มีคุณภาพนะคะแล้วก็อยากให้มีบ้านเป็นของตัวเองแล้วก็เป็นบ้านที่ ได้รับการสนับสนุนไม่ให้มีดอกเบี้ยที่สูงจนเกินไปนะคะโดยการกู้เงินผ่านธนาคารอาคารสงเคราะห์ธนาคารอาคารสงเคราะห์เนี่ยเขาอยากให้คนไทยมีบ้านค่ะตามนโยบายของรัฐบาลก็สนับสนุนเต็มที่โดยเฉพาะเรื่องของดอกเบี้ยนะคะดอกเบี้ยในการกู้ซื้อบ้านธอส.ได้ออกโครงการบ้านล้านหลังค่ะนี่เป็นโครงการที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยนะคะได้มีนโยบายเรื่องนี้ออกมานะคะโดย
ครับ
อันนี้เป็นเฟสสองแล้วนะคะได้รับความการตอบรับเป็นอย่างดีคุณเห็น หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ไหมคะสี่ปีแรกนะคะ
โอ้โหเนี่ยนะ ครับ
นี่คือดอกเบี้ยที่ดีมากๆเลยค่ะอัตราดอกเบี้ยสี่ปีแรก หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะตอนนี้เนี่ยมีลูกค้ามายื่นกู้ที่สาขาของธอส.แล้ว หนึ่งหมื่นสองพัน กว่ารายแล้วนะคะอันนี้ก็ประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมกันละกันค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะท่านสามารถจะไปลงทะเบียนผ่านโมบายแอปพลิเคชัน จี เอช บี All นะคะ จี เอช บี All เพื่อเพื่อจะรับรหัสสำหรับเข้าร่วมโครงการทาง จี เอช บี Buddy บนแอปพลิเคชัน ไลน์ นะคะแล้วก็รัฐบาลนั้นให้ความสำคัญกับการมีบ้านสร้างความสุขความอบอุ่นให้กับครอบครัวจึงได้มีการมอบหมายให้ธอส.ทำโครงการนี้ขึ้นมาเป็นเฟสสองแล้วนะคะโดยเฉพาะกับผู้มีรายได้น้อยที่จะได้มีบ้านเป็นของตัวเองค่ะด้วยผลิตภัณฑ์สินเชื่อบ้านอัตราดอกเบี้ยต่ำที่สุดในตลาดแล้วนะคะตอนนี้ หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีกรณีกู้หนึ่งล้านสองแสนบาทนะคะอันนี้สำหรับการซื้อบ้านราคาไม่เกินหนึ่งล้านสองแสนบาทนะเพราะว่าโครงการนี้เขาต้องการที่จะให้ผู้มีรายได้น้อย
ครับ อืม
มีบ้านเป็นของตัวเองมีหลักทรัพย์เอาไว้ของตัวเองเนี่ยนะคะผ่อนยาวสูงสุดสี่สิบปี ปกติคุณไปกู้บ้านธนาคารเนี่ยนะคะได้มากสุดก็สามสิบปี
ครับ
นะคะแต่สำหรับธอส.ให้คุณถึงสี่สิบปีด้วยกัน
อ่าผ่อนยันลูกเลย
อ่าผ่อนสบายๆนะคะก็ราคาไม่เกินหนึ่งล้านสองแสนบาทให้ลูกค้าชำระเงินงวดเพียงแค่ ห้าพัน บาท
อืม
นะคะเป็นเวลานานถึงเจ็ดปีแรกและก็ด้วยการผ่อนปรนเงื่อนไขของโครงการนะคะทำให้กรณีผู้กู้ที่มีรายได้สุทธิต่อเดือน หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นคุณมีสิทธิ์ได้รับวงเงินกู้สูงสุดหนึ่งล้านสองแสนบาทค่ะ
โอ้ก็โอเคเลยนะครับคนมีเงินเดือนหมื่นหนึ่งซื้อบ้านล้านสองได้นะครับเอาแรกผมผมก็อยู่ไกลแหมชีวิตมันก็ต้องแบบนี้แหละนะคุณเงินเดือนหมื่นหนึ่งคุณจะไปอยู่ซื้อบ้านแถวสีลมมันก็
ค่ะ ค่ะ
มันก็เกินไปอ่ะใช่ไหม
ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้ไม่ได้
เออมันก็เป็นเรื่องชีวิตรัฐบาลก็ช่วยได้ประมาณแบบนี้นะ
ใช่ค่ะแล้วก็เดี๋ยวนี้ก็อันนี้ก็คือไม่ใช่เฉพาะกทมนะได้ทั่วประเทศเลยนะคะก็ลองไปหาโครงการที่คุณอยู่ในเงื่อนไขนี้เนี่ยนะคะแล้วก็ลองดูค่ะเข้าไปที่ธนาคารอาคารสงเคราะห์ค่ะ
ทั่วประเทศเลย นะ ครับ